สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำพจน์นะครับทุกสายนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมอ่ะเริ่มเลย อย่างแรกนะครับพจน์นะครับจะเป็นสายอาชีพที่เล่นเดี่ยวได้สบายมากๆนะครับผมง่ายต่อการเดิน quest และตีบอสมากๆนะครับ status นะครับก็ตามนี้เลยครับ เอส ที อาร์ ตันนะครับ AGI ตันนะครับแล้วก็คีตันนะครับ พูดถึงระดับความสำคัญก่อนนะครับ เอส ที อาร์ นะครับถ้าตันแล้วเนี่ยก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มนะครับ AGI นะครับเวลาเราอัพเนี่ยเราก็จะได้ตัวของค่าตีเร็วและค่าหลบนะครับเข้ามานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถโซโล่บอสได้ด้วยการตีไปหลบไปนะครับอ่านั่นเอง ต่อมาค่าคีนะครับก็ยิ่งอัพเยอะยิ่ง damage ดีนะครับผมแล้วก็ค่าเลือดครับ ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งชนบอสง่ายขึ้นนะครับผมส่วน INT กับ DEX นะครับตรงนี้ปล่อยวางได้เลยนะครับเพราะว่าพจน์แท้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้พลังเวทนะครับหรือว่า อัพความแม่นยำเพิ่มนะครับ เพราะว่ายอดฮิตเราเนี่ยจะตีเยอะกว่านะครับ ตีเยอะก็ถึงถึงว่าวนะก็ไม่เป็นไรนะครับ เน้นตีรอบถัดไปแทนอ่ะ พูดถึงของครับตอนนี้นะครับก็ <coughs> จะมี สาม เซตนะครับ เซตพดพิษนะครับ เซตที่เป็นไอเบิร์นนะครับ หรือ auto เวทนะครับ แล้วก็เซตยอดฮิตเลยเซตสามเท่านะครับผม อ่ะพูดถึงเซตสามเท่าก่อนครับ เซตสามเท่าเนี่ยจะเป็นเซตที่ ดีมากๆนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าไงเนี่ยมันมั่นคงแล้วก็เป็นเซตที่เสถียรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูของก่อน นะครับ เซตสามเท่านะครับ ก็จะประกอบด้วยอย่างแรกเลย ถุงมือหมาปีศาจนะครับ อ่า ก็จะเป็นการโจมตีสามเท่านะครับ แล้วก็เป็นธาตุมือเสริม critical ด้วยนะครับ เอ ที เค บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ต่อมานะครับก็ถ้าเป็นชุดนะของพจน์เนี่ยผมแนะนำเลย Dragon Moon the best นะ of the best เลยนะครับ the best of the best เลยนะครับ เพราะว่า Dragon Moon เนี่ยเขาจะ มีติด auto skill นะครับ auto skill เนี่ยจะมีผลต่อตัว Shield Break มากๆนะครับ ยิ่ง Shield Break ติดบ่อยนะครับพจน์เรายิ่งแรงนะครับ ซึ่งชุดนี้ทำได้ดีนะครับ แล้วก็โดนแน่นอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมโจมตี critical อีกนะครับ และอัตราคีก็เพิ่มด้วยนะครับ ถือว่าเป็นชุดที่ผมยกให้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้เลยนะครับ เอ ที เค ก็บวกด้วย นะครับผมเนี่ยได้ความถึกด้วยนะ นะครับ เรียกว่าไม่มีอะไรเสียเลยในนี้นะครับ แถมมี orb รับด้วยนะครับ เวลาที่เราโดนบอสตีนะครับ หรือ mini boss ตีเนี่ย ก็ทำให้ dis damage ส่วนหนึ่งออกไปด้วยนะครับผมทำให้เรายืนถึกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่าต่อมาครับ อ่านาสตาเทียมนะครับ ก็เป็นสาม สามเท่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ <coughs> ทำให้เวลาที่เราโจมตีเนาะมีโอกาสออก สาม เท่ามาช่วยกับตัวของมือหมานะครับทำให้ damage เราเสถียรมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนหินส่วนหินก็เลือกตามใจเลยนะ จะใส่เป็น ไอเดียอุดหรือว่า เอส พี Codal ก็ได้นะครับผม อ่ะจริงๆมาใส่ดูดอฟได้ด้วยนะเออแต่จริงๆไอ้ไอ้ตรงหินเนี่ยนะครับใส่อะไรก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ตีบอสไหนใส่อันนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่แบบตีทุกบอสนะ อ่ะอันนี้ก็ใส่เป็นดาว auto นะครับ อ่ะชิ้นนี้ไม่เป็นไร ต่อมานะครับ เรื่องเรื่องแหวนนี่ละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับ ถ้าเอาแบบว่าแหวนวงเดียวลุยได้ทุกบอสนะครับ นี่เลย เขี้ยวอสูรเสพวิญญาณนะครับ เป็นแหวนที่ตีดูดเลือดนะครับ โอกาสติดก็ตาม auto ของเรานะครับ ยิ่งค่า auto สูงยิ่งตีติดง่ายนั่นเองนะครับ อันนี้ถ้ามีวงนี้วงเดียวบอกเลยว่ายันจบเกมได้เลยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟ อี เอ็น ก็ยังใช้อยู่นะครับ อ่ะแต่จริงๆถ้าถ้าเป็นเซตของเขานะ มันจะเป็นกำไลศิลปินนะครับกำไลศิลปินเนี่ยก็จะเพิ่ม สาม เท่าจุดที่ สาม เข้าไปนะครับ แต่มีข้อเสียนิดนึงก็คือลบอ่า critical เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะแบบว่า อ่ามีความเบาลงนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีโอกาสออก สาม เท่าถี่ขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวมา test damage ให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับของ พดสามเท่านะครับ ตีสามเท่ามาแรงยังไงโอ้โหผมบอกเลยว่า damage อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่าเสถียรจริงนะฮะเสถียรมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม buff ก่อนนะครับ buff ให้ดูไปเลยนะครับ อ่ะพอใส่เสร็จ เอ ที เค ประมาณนี้นะทุกคน ไม่น้อยนะ อ่ะมีรถโบกดรถโบไปเลยครับ อันนี้อยู่ที่ดวงนะนะ Shell Break นะครับ ดังเปี้ยดังเปี้ย นี่แตกแล้วนะครับ อันนี้คือความเร็วของสามเท่านะครับทุกคนให้เห็นก่อน นะครับ อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็น อของที่หาง่ายนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นตัวของเซต auto เวทนะครับ หรือว่าไอเบิร์นนะครับ ไอเบิร์นนะครับก็จะเป็น คู่กรงเล็บธาตุน้ำแข็งนะครับ ที่อัพมาจากกรงเล็บน้ำแข็งเกลียวนะครับ แล้วก็มาเป็น ไอ ซี คัทนะครับ แล้วก็เป็นไอเบิร์นนะครับ ก็เป็นของที่เพิ่งเข้ามาเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับผม ส่วนตัวนะ ผมบอกเลยว่าชิ้นนี้อยู่ได้ยาวๆเหมือนกัน เพราะว่าอนาคตเนี่ยเขาจะมีหินที่เป็นหินโจมตีไร้ธาตุเข้ามาเนาะ เวลามาใส่กับตัวของไอเบิร์นเนี่ยก็ทำให้ตัวของอ่า auto น้ำแข็งนะครับที่ออกมาเนี่ยเจาะได้แรงมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่ถ้าทุกคนมีนะประทับใจแน่นอนนะครับ อ่ะชุดก็เหมือนเดิมอาร์ดี้นะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นนัตเทียมหรืออะไรก็ได้นะจริงๆอ่ะนะครับ อะไรก็ได้ที่เร่ง damage ไวสุดนะครับ ผมลองมาแล้วทั้งผ้าพันคอทั้งอะไรเนี่ยนัตเทียมนี่แรงสุดเลยนะครับ อ่า อันนี้ใส่เป็นดาวนะครับ แหวนก็เหมือนเดิมฮะเคียวอสูรเสพวิญญาณนะครับ อ่ะ auto เวทนะครับ มาลองกันเลย จริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องเรื่องหินยัดนิดนึงนะ แบบอย่างชุดก็ใส่ปันดี้หรือว่า อ่าตัวของเสริมอ่ะก็ใส่เป็นบอนะครับ มันจะเพิ่มตัว spell burst ตัวของ auto แข็งก็จะออกบ่อยยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับ แต่ว่ามาลองให้ดูเลย เรื่อง damage เนี่ย เยอะนะครับ นี่ขนาดหินไร้ธาตุยังไม่เข้านะ อืม เร็วกว่ามือหมาแน่นอนนี่ผมการันตีให้ทุกคนเลย อ่ะ buff เลยฮะ อ่ะให้ดู damage เนี่ยหมื่นเหมือนกัน อ่ะไม่ใช่หมื่นสิ อ่ะแปดพันเจ็ดนะขออภัย เนี่ยแปะแปะแปะเห็นไหม auto น้ำแข็งที่มันเจาะบอสเห็นไหมครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ความเร็วของเขาเนี่ย ชนะมือหมาไปเลยนะครับ แบบที่ขาดลอยเลยฮะตียังไม่กี่วิเอง บอสตุยแล้วบอสบอกไม่ไหวแล้วพี่ นะครับ อ่ะถัดมาครับเป็นพดพิษนะครับผม พดพิษเนี่ยจะเป็น พดที่ตอนนี้นะครับแรงที่สุดแล้วนะครับยังไม่มีอะไรมาล้มนะครับ แต่ว่าคาดว่านะถ้าสีเทาเข้ามาเดี๋ยวพดพิษนี่ก็ ก็ตกกระป๋องกันไปอีกตามหนึ่งนะครับ <laughs> อ่ะเข้าเรื่องของ item ก่อนนะครับมือพิษนะครับ ต้องบอกก่อนว่าพดพิษเนี่ยเลือกได้สองสายนะจะเป็นมือพิษก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเชโดโลก็ได้ถ้าให้เลือกนะทุกคนที่ยังเป็นมือใหม่นะไปเล่นเชโดโลดีกว่าครับเพราะว่าหาของง่ายอัพง่ายนะครับแถมราคาไม่แพงเท่ามือพิษด้วยนะครับมือพิษเนี่ยจะเป็นจะต้องใช้อ่าเวลผลิตนะครับที่เป็นเวลแกะสลักเนี่ยค่อนข้างสูงกว่านะครับผม อ่าแต่ก็หมดเหมือนเดิมครับ <laughs> จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมใส่เรือนจำพิษให้ดูด้วยอ่ะเรือนจำพิษนี่ดีมากนะทุกคน แรงมากนะครับแต่ว่ามีข้อเสียก็คือมันไม่ dis damage เหมือนดราก้อนมูนนะครับถ้าเราไปลงบอสใหญ่ๆเนี่ยดราก้อนมูนจะตอบโจทย์กว่า นะครับแต่ผมไหนๆก็ได้ชุดมาแล้วนะครับก็ ใส่ดาวใส่อะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปตีให้ดูนะครับเราแค่ไม่มีหินอีกก้อนหนึ่งเฉยๆไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้ก็ใส่เป็นกระบังหน้าผากยักษ์นะครับ ยัดเนียปากับเวเรโนซ่าไว้นะครับเพื่อเพิ่มผลของพิษแล้วก็ตีบอสธาตุมืดได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมชอบใส่ตีในหัวนะครับแต่จริงๆเนี่ยต้องเอาแรงสุดเลยนะนะครับ ใส่เป็นผ้าพันคอวายุนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ผลของพิษเนี่ยนะครับมันจะอิงตามค่า เอ ที เค เราเป็นหลัก นะครับยิ่ง เอ ที เค สูงนะครับพิษเรายิ่งแรง นะครับ อ่าแล้วก็ความแตกต่างของมือพิษกับเชโดโลอ่ะทุกคนมือพิษเนี่ยที่มันแรงกว่าเชโดโลเพราะว่าเชโดโลมันเป็นพิษเวลหนึ่งนะครับอันนี้พิษเวลสอง นะครับก็จะมีค่าบวก เอ ที เค ที่มากกว่านั่นเอง อ่า นะครับถ้าเรามีเรือนจำพิษนี่เราไม่ต้องสลับแหวนเลยนะเพราะว่าชุดมันตีติดพิษให้อยู่แล้วนี่ผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ นะครับแล้วเวลามีโจมตีเนี่ยมีโอกาสโจมตีเพิ่มด้วยนะครับ อ่ะ นะครับแหวนนี้ใส่เป็นเขี้ยวสูตรเสพยานเลยครับอ่า เดี๋ยวผม buff buff เดียวพอฮะไม่ต้อง buff เยอะ buff แค่ตีไวพอนะครับตอนตีนี่เท่มากนะตีแล้วบอลไฟลุก นะครับน้องๆคนไหนที่ชอบความอลังการนี่บอกเลยว่านี่ฮะชอบแน่นอน ติดพิษแล้วฮะเราไม่ต้องสลับแหวนด้วยซ้ำฮะ เปี้ยเปี้ยเปี้ยเลย นะครับ นี่ฮะเห็นไหมทุกคน เร็วกว่าตัวของไอเบิร์นอีกโอ้โห ลาเตอร์บอกไม่ไหวแล้วพี่พี่เลิก test ผมสักที แต่ไม่ได้ฮะเรายังต้องไปต่อครับคือสุดท้ายนี้ครับเราต้องมาดูที่หินสีด้วยนะนะครับต้องบอกก่อนว่าหินสีของผมเนี่ยจะยังไม่ใช่หินสีที่เป็นพดแท้นะทุกคนพดแท้เนี่ยเขาก็ใส่โอดิเทียสแหละนะครับโอดิเทียสนี่ดีสุดแล้วในหินนะครับหินบอสเลดเทพนะครับแล้วก็ซาโลสองซาโลสาม นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราก็จะเน้นไปที่ตัวของ เอ ที เค นะครับ แล้วก็ auto skill นะครับ ยิ่งมี เอ ที เค กับ auto skill เยอะก็ยิ่งทำให้ตัวของ Shell Break ทำงานได้ดีนะครับ อ่า แล้วก็หินโอบิกาวุธนะครับ อันนี้ก็เป็นหินเลเทพเหมือนกันนะครับ auto skill บวกความแรงอาวุธนะครับ <coughs> ส่วนหินอันนี้นะครับ ผมอยากใส่เลเทพฮะ มันทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ตัวของ Dual Bow กับตัวกดยาเนี่ยได้ไวนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีนะ ผมแนะนำไปใส่จาโฮเอลนะครับ ง่ายดีนะครับ จาโฮเอลบวก บวกไอ้นี่เหมือนกันนะ auto skill อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เสริมอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ ของที่จำเป็นนะครับ ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ ออเดอร์ เอ้ยไม่ใช่ Dragon Moon นะครับ ถ้าเรามี Dragon Moon เนี่ยนะครับ เราลงได้ทุกบอลเลยนะครับ แล้วก็ตัวของแหวนเขี้ยวอสูรเสพวิญญาณนะครับ ขอแค่มีสองสิ่งนี้ครับ เราจะเล่นสายไหนก็ได้นะครับ ที่เหลือเราก็ไป adapt นะครับ adapt ทีเองว่าจะใช้เป็นอะไรนะครับ ตัวแหวนนะครับ แต่ถ้าแรงสุดนะของโพสตอนนี้นะครับ จะเป็นกำไลเกล็ดแข็งนะครับ เพราะว่าเพิ่มตัวของโอกาสติด Shell Break เพิ่มเติม อ่า แต่นี้ก็อย่างว่าครับ ถ้าลงบอสใหญ่เนี่ยเขาไม่มีดูเลือดเนาะ ก็ต้องเน้นตั้งค่า shortcut ให้มันสลับได้ไวที่สุด ประมาณนี้ครับทุกคน และนี่คือทั้งหมดของพจน์นะครับ ที่เป็นพจน์แท้นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม สวัสดีครับ ตะกี้ตอนใส่เซตสามเท่าครับ ลืมเปลี่ยนของตายแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดเข้าไปใหม่นะครับ buff เสร็จแล้วก็เปลี่ยนของให้ดูนะครับ ว่าสามเท่านะครับ แรงแค่ไหนนะครับ โห ตะกี้กด เซต จี โอ แล้วก็ลืมเปลี่ยนนะครับ อ่ะ ปรับเลย อ่ะ ใส่สามเท่าฮะ แล้วตีเลย นี่ครับ สามเท่า ปัก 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 อ่า นี่เลย ปั๊บ เรียบร้อย เห็นไหมทุกคน ใช้เวลาแค่ไม่กี่วิเองนะครับ สามเท่านี้เขาแรงนะ เดี๋ยวผมลองใส่เป็น อ่า กำไรศิลปินเพิ่มให้นะครับ อ่า สักครู่นะครับ อ่ะ ศิลปินนะครับ เดี๋ยวเราบัฟแล้วเข้าไปตีอีกรอบหนึ่ง เพื่อความเท่าเทียมฮะ เดี๋ยวเราบัฟตัวของอาชูล่าออร่าด้วยนะครับ จะได้แรงๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า เฮ้ยพี่ทำไมอันอื่นมันเร็วกว่า เพราะว่าบัฟอาชูล่าหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อ่ะ มาเลยฮะ นี่ฮะ โอ้โห เสถียรเกิน ตึง บอสตุยละ บอสบอกว่าไม่ไหวแล้วพี่นอนก่อน นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของเซตสามเท่านะครับ